วันนี้เราจะมาเล่น The Mimic Chapter 4 อ่ะวาบแล้ว
แต่ถ้าครบ1 นาทีแล้วบอกด้วยนะแต่มันต้องอัดครบ1 นาทีเพราะอะไรอย่างเดียวอ่ะ นายก็แชร์ลงใน YouTube ดิ YouTube นายอ่ะ
คือมันต้องนายมันต้องอ่านให้เสร็จก่อนอ่ะ มันต้องห้ามเกิน เอ้ยหมายถึงใน Messenger ถ้าเกิดจะส่งไปให้ในทาง Messenger มันต้องไอ้นี่ขึ้นไป
ถ้าส่งใน YouTube ก็ได้ นายแชร์ใน YouTube ดิ YouTube อ่ะ
เออได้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 
เอาไปโพสต์ช่องนายอ่ะ นายจะได้เงิน
มันต้องถึง 1,000กว่าคนอ่ะมันจะได้เงินอ่ะ
โอเคเรามาเปิดประตูนะ เฮ้ยนกว่ะ
เฮ้ยรูปภาพเดิมเหรอ
อืม
ภาพเดิม รูปภาพเดียวกันกับ chapter 1ผีตัวนี้เดินช้านะตรงเนี้ย
แต่ stamina หมดไว ใน YouTube มันเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม YouTube อ่ะ
ใช่เท่าไหร่ก็ได้ เอ้ย ไม่ได้ดิฮะ มันจะมีขีดจำกัดอยู่อะนาย เก็บ
เอิมนาย
เอ้ย ซันซันซัน เข้ามาหลบก่อน ซัน เก็บเลย
แต่ใน YouTube จะ ถ้านายจะโพสต์คลิปอะแล้วมันจะอัดได้ถึงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม YouTube อ่ะ
มันไม่ได้เท่าไหร่ก็ได้ มันมีขีดจำกัดอยู่ไม่รู้เท่าไหร่
ตอนนี้นายอัดอยู่ใช่ไหม
อาจจะ ใช่
เออมีลิ้นชักให้หลบนาย เอ้านายหายไปไหน
นี่ไงมาแล้ว
มีเสียงตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้ง
ภาพยืดอะตอนไล่อะ
ตุ้ง ตุ้ง เฮ้ย เจอ butterfly
ผลิต
เจอ key หนึ่ง key หนึ่ง เอาไปไขตรงไหน ไขตรงชั้นบนเหรอ
ไข่ชั้นบน ององ ององเอา
นายพอเป็นโหมด normal แล้วเราไม่กล้าไปขึ้น
เฮ้ยพับยืดพับยืดพับยืด
นายเราไม่พอเป็นโหมด นายพอเป็นโหมด normal แล้วเราไม่กล้าไปอ่ะ เราไม่กล้าขึ้นไปชั้นสอง
มันเป็นผีไงเมื่อกี้เนี้ย
เราไม่กล้าขึ้นไปชั้นสอง
โควิดนะจ๊ะ เอา
อะไรหรอ
ให้ดู YouTube อ่ะ ภาพยืด ตรงนายตามฉันมาดู ไม่มีอะไรอ่ะ
อ้า กวนอ่ะโอ้
ยังมีเก้าอี้ด้วย
ปึ๊บเออนั่นแหละเอ้ยเจอ butterfly ชั้นล่างเก็บครบแล้วนายขึ้นไปชั้นบนเลย ข้างล่างมี5อัน ข้างบนมี8อัน
แต่ดีลอง stream ใน YouTube ดิ ผู้ติดตามในช่องนายเท่าไหร่คนอ่ะ
ดูก่อน
เอิมได้ยินเสียง
ช่องของคุณ ไม่มีผู้ติดตามแต่เราก็พยายามหาผู้ติดตาม จริงๆในโทรศัพท์เรามีผู้ติดตามเยอะนะ เอ้ยไม่เยอะนี่ไม่เยอะ
นายแชร์ไปในโทรศัพท์ดิ
ในโทรศัพท์ไม่เยอะ เราแชร์ไม่เป็น
แต่ผีนาย ององ ององ
ต้องรอมันลงมาเหรอ
แสนดีอัดคลิปอยู่ไหมแสนดีว่าเราควรโพสต์ได้แล้วนะคลิปอะ โพสต์คลิปได้แล้ว